เหลือหกร้อยเศร้า
ได้จักบาทมาคือ
เสียอยู่สองร้อยลงผิดไปวะไปลงเตะมุม เห็นก็แมนยูยังได้แค่เสมอเป็นเหรียญกับทีมเบอร์ลีทีมกลางตารางแพ้เขาสอง
แย่เช่ เสือกับแม่นลิเวอร์พูลนี่ได้มั้ย
บีกสิโอนเงินคืน เด็กบัญชีหยัง ศูนย์หกหก สามเก้า สี่สองสี่สามห้า ศูนย์หกหกสามเก้าสี่ศูนย์นะคะ
เครื่องหน่วยแต่ทุก
ทิดแดงข่อยล่องน้ำเจ้าลอยจังเนาะ
นี่กูว่าแม่นมึงอันนี้
ล่องเครื่องหน่วย เดี๋ยวเพิ่นนี่ เพิ่นนี่มาซิดนีย์บ่ได้บักบีกับซิดนีย์มึงเอ้ยอยู่ในกันเล่นคนละคู่สวนกันหมดเลยแค่โอ้ย
เออก็ว่าเงินให้กันเลยวะ
เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใส่กันเลยนี่จะลงลอยหนึงจะก็เอ้ยใส่กัน
อืม
อย่าไปกินไก่ เอาให้มันผ่านเวียเป็นหยัง อ๋อมันสิกินแต่ว่าลงในเวฟเนาะ
บ่คือบ่คือ
โอ้อันตรายแฮง อุ้ย
เอ้ย
นี่จะต้องต่อเด้คิดว่า
กระต่อติ
จะต่อหน่วยหนึ่งบ่
บ้าบ่
หรือว่าจะต่อศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง
เออ
ถ้าล่องศูนย์จุดห้าขีดหนึ่งได้หนึ่งบาทหนึ่งหนึ่ง ถ้าต่อหน่วยหนึ่งได้บาทอยู่
ไปสิไปต่อเพิ่นนี่
อีกเรื่องเสมอหรือว่า